วิ่งมาราธอนเป็นเหตุค่ะคุณผู้ชมทำเอาแอน ทองประสมถึงกับเอ่ยปากว่าเกลียดเจมส์จิรายุกันเลยทีเดียวค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ซี้ค่ะที่เรามักจะเห็นภาพทั้งคู่เนี่ยชวนกันออกกำลังกายอยู่บ่อยๆสำหรับนางเอกและผู้จัดละครอย่างแอน ทองประสมกับพระเอกหน้าหล่อเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขค่ะซึ่งล่าสุดค่ะหนุ่มเจมส์ก็ได้มีการชวนรุ่นพี่อย่างแอน ทองประสมไปพิชิตฟูลมาราธอนครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยระยะทางถึง สี่สิบสอง กิโลเมตรกันเลยทีเดียวค่ะแต่งานนี้ค่ะทำเอารุ่นพี่อย่างแอน ทองประสมถึงกับเอ่ยปากว่าเกลียดรุ่นน้องเจมส์จิรายุซะงั้นจะเพราะอะไรนั้นไปฟังจากปากแอน ทองประสมกันเลยดีกว่าค่ะ
จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองแบบจะจบ จะได้ตอนที่เจมส์ชวนเนี่ย เจมส์บอกเออแบบไปวิ่งกันไหมอะไรเงี้ยแอนบอกเฮ้ยที่ไหนเขาบอกเออที่ฟูจิบอกถ้าถ้าที่ฟูจิโอเคเลยเพราะว่าอยากเห็นใบไม้เปลี่ยนสีมันคงจะสวยดีแล้วกะแค่จะไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกแอนว่าเขาอ่ะเขาเล่ายังไม่รู้อ่ะเขาเขาบอกว่าเออแต่มันมีแค่ยี่สี่สิบสองโลกับสิบเอ็ดโลเท่านั้นนะพี่อะไรเงี้ยบอกอ้าวเหรองั้นพี่ก็ลงสิบเอ็ดโลก็ได้อะไรเงี้ยนางก็บอกว่าไม่ได้สิเราไปทั้งทีเราก็อย่าให้มันเสียหน้าอะไรเงี้ยก็ให้ลงสี่สองแล้วก็เอาลงไปเลยแต่เราก็คิดในใจอยู่แล้วว่าเราจะไม่จบแน่นอนเราจะปล่อยเขาวิ่งไปแล้วเราก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาเอาจริงๆมันก็
ลากไปจนจบเอ้า
มานี่สิมานี่ มันก็เล่าดิ เอออะไรเงี้ย
ก็ลากเราไปจนจบเขาบอก
เขาก็ลาก
ใครลากใครใคร
เขาก็ลาก
ไม่แต่เขา
ไปลากก็ได้ไงอ่ะ
เขาบอกว่าพี่แอนลาก
เอาเหรอ
เออ
ก็ไม่รู้สินะ
เออเพราะเราเป็นโค้ชพี่แอน
ไม่ใช่อะเขาลากแอน
เออ
เขาก็ต้องทำตัวเหมือนแบบเขาไม่ไหวไม่ไหวเป็นเพื่อนแล้วก็ให้แอนข่มเขาได้หรือแบบว่าให้แอนรู้สึกว่าแอนกำลังเป็นผู้นำเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีวิธีเล่นกับแอนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทางที่วิ่งแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างว่าฉันมาทำอะไรที่นี่หรือว่าฉันจะต้องไปให้ไหวหรือว่ายังไง
คือแอนเกลียดเจมไปเลยเอาจริง โอ้ คือรู้สึกโกรธมากชวนมาทำไมเลย
เออ
ท้อไหมไม่ไม่มันหลายความรู้สึกมากคือตอนแรกหูคึกสนุกดีแล้วที่มาอากาศดีอะไรเงี้ยแต่พอวิ่งไปได้สักสิบแปดโลสิบเก้าโลมันโหมันยังไม่ถึงครึ่งทางแล้วมันก็ความท้อแท้มันก็เข้ามาความปวดร้าวมันก็เข้ามาแล้วก็ ก็เริ่มที่จะแบบหลากหลายความรู้สึกอะแต่พอท้ายสุดก็คือแบบเอาวะกัดฟันอะไรเงี้ยแล้วก็เราวิ่งมาเก็บเวลามาได้ดีแล้วสิบสองโลสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าวิ่งชิวๆเราก็เลยมีความสุขกับการวิ่งมากขึ้นค่ะ
เรียกว่าเป็นพี่น้องสุดซี้สาย healthy ที่เอ่ยปากว่าเกลียดกันได้น่าเอ็นดูจริงๆค่ะ